ว่าโอเอแล้วรัก นี่ก็ว่าโอ เมื่อเมฆหมอกเหลี่ยเลือนหายปลายฟ้าใส แสงสีทองเหลี่ยทับตุงรุงอำไพนำข้างไพลยังชุ่มชื้น พื้นแผ่นดิน เสียงวิหกเหลี่ยกูร้อง กองสนอกวังไปรอเรื่องลา นาทวิน บริสุทธิ์ไม่ดังปล่อยรอยลายกินมวลปักสิ้นเสริมสีสัน ให้หันซา ที่ต้องทุ่งแล้วมุ่งมองต้นข้าวเกี้ยวแต่ก็เกี้ยวกีดกัน ปืดปัญญา พวกกบเขียดแล้วรองกลางกลางตองนากรอพ้นฟ้าโปรยปลาย ลงไหลดินที่หมู่บ้านชานเมือง ตอนนี้ก็เรื่องจรัส ที่หมู่บ้านและชานเมืองเรื่องจรัสไม่แออัดอยู่สบาย นี่มาหลายปี บ้านตุงโพและลิมาด ท่านวาลีนั้นยังมีบ้านคุณครู ผู้ปรีชา นามนั้นแล้วเป็นนั่งเท้าเมื่อคราวก่อน ตามขั้นตอนแล้วเราบรรดาศิษย์ ที่มารวมกันศึกษา แต่วันนี้แล้วมันปลายกายาลาแล้วปลดเขี้ยวหาแล้วทิ้ง แล้วทิ้งไหลนี่มาหลายปี โอ้ สวัสดีก็รับ โอ้ครูกับสวัสดีโอ้ นายสมอ เออนี่พันปลือเลยนายตะโมดถึงเป็นอิสลามที่มาอยู่กับ ครู ที่นี้ ตั้งไปเวียนเวียนนี่ละละเล่มปีแล้วคือว่าเพิ่นนี่เลยครับ ผมนั้นเป็นอิสลามก็จริงอยู่แต่ว่าผมมาคว้ากับ ครูหนังครูอันนั้นนี่ ประหนึ่งเทือครูอันนั้นเป็นเสียงเลืองลือปรากฏว่าเป็น ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในวิชาหนังตะลุงเป็นเวลายาวนานนานเลยผมมาเพื่อจะพัดพือมาหรืออีมาเป็นลูกศิษย์คุณหรอประมาณนั้นออกมาเป็นลูกศิษย์เราครับ แล้วถึงนุ่งใครอยู่ในข้างนอกก็พอดีได้ครับนั้นเลยผมที่ข้ามาเพื่อจะรายงานในพอครูอันนั้นได้รับรู้รับทราบว่าตอนนี้มีหญิงสาวชาวต่างถิ่นต่างบ้าชื่อว่าไอ้ลิ้น เรียกกับเพื่อนของเขาชื่อขวัญเมืองอีมาขอ พบกับพอครูครูหนังครูอันนั้นนี่ครับ โอ้ก็มาดูรายเรื่องอะไรไม่ทราบก็ไม่ทราบเลยก็ก็อีมาขอขอขอพบว่าไปนั่นเลยครับอ๋อถ้าพนันก็ไปเชิญตัวก็มาเชิญตัวก็มาเออครับครับเชิญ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  น้องไอรินครับเชิญเลยครับเออน้องไอรินเชิญเลยครับ สวัสดีค่ะ พ่อครูอืมโอ้ สวัสดีครับพ่อครูกับผม นี่น้องไอรินเลยของผมนี่ เขาเรียกกันตัวตัวคือฟันเมืองครับโอ้ รู้เสื้อหน้าตานี่ทั้งลูกไอรินและก็นายฟันเมืองนี้ น่าจะไม่ใช่คนละแวกหมู่บ้าน ริมหาดแถวนี้ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูนี้ก็เป็นนิสิตนักศึกษาแห่งราชภัฏสงขลาโอ้เป็นนักศึกษาอยู่นุครับนี่เป็นนักศึกษา ผมนี่ก็เป็นญาติของนักนักศึกษาคือน้องไอรินครับแล้วเพิ่นพลือมาเลื่อนที่ว่ามา พ่อครู เอ่อที่นี้เหรอลูกก็คือว่า หนูนี้ก็มี ได้ศึกษาในตำรับตำราเรียนนั้นรู้สึกว่า ได้ไปพบกับรายชื่อของครู คือคุณครูอนันต์เนี่ยซึ่งเป็นคุณครูหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงโด่งดังและก็มีความรู้ความสามารถ ลูกแก ก็ได้ขออนุญาตอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยเพื่อจะ มาขอฝากตัวเป็นนิสิตนักศึกษาเป็นลูกศิษย์ของครูหนังครูอารุ อนันต์นี่เจ้าค่ะโอ้ไม่ได้หรอกกลับไปเถิดกลับไปเถิด ลูกไอรินกลับไปเถิดทำไมเลยคะครูอนันต์ คือ กลับไปเถิด มันไม่มีประโยชน์หรอก ครูอนันต์นี้ ได้ทิ้งวิชานั่งตะลุงนั้นไปเป็นเวลายาวนานโอ้ยเลยปันปลือ พอลูกศิษย์เข้ามา ขออาสาสมัครตัวเป็นลูกศิษย์ จากที่ว่าพูดจูดตามเสียงที่ลาบหลืนเหมือนจะเหมือนเด็กเดียวก็ซุ่มเสียงก็ ลดหน่อยถอยลงเสียงสะอึกสะอื้นปะปนไปด้วยคนท่านครูนั้นไม่ทราบว่าพันผือแหละครับท่าน ท่านพ่อครูครับ เออ ก็ ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะเล่าถึงความอกในอกในใจของ พ่อ กลับไปเถอะลูกไอริน กลับไปเถอะลูก พออันนั้นนี่จะพาคำว่าหนังตะลุงติดตัวเลย จากโลกนี้ไปทิ้งตำรับตำราทิ้งหมดแล้วลูกกลับไปเถอะลูกไอรินโอ้ยมันดื้อแหละครับ แต่ พ่อครู ด้วยความเห็นอกเห็นใจด้วยได้โปรดเถิด ลูกตั้งหน้าตั้งตั้งตนปฏิฐานมาแล้วว่าชาตินี้ จะขอมาฝากตัวเป็นนิสิตนักศึกษาในวิชาหนังตะลุง ต่อพ่อครูอานันต์ โปรดถ่ายทอดวิชาให้ลูกด้วยเถิด สงสารน้องเขาครับเขาตั้งอกตั้งใจเลยตั้งมโนปฏิฐานเลยว่าจะมาฝึกวิชาหนังตะลุงจากครูอนันต์ เราไม่มีอะไรที่จะสอนลูกกลับไปจะลูกกัน ลูก กลับไปจะลูก พอไม่มีอะไรที่จะสอน พ่อครู ได้โปรดเถอะค่ะ รู้สึกว่าเหมือนกับพี่สันฝันเมืองพูดนี่แหละ พ่อครูอนันต์เสมือนจะมีความในใจเรื่องอะไรอยู่ โอ้ถ้าอยากจะรู้นั้นก็ได้แหละลูก เมื่อ ปีกลายที่ผ่านมาเนี่ย พอก็ได้ตั้งมโนติปีปฏิฐานมาแล้ววัยของพอถึงอายุอุ่นนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำพาหนังตะลุง เอ่อให้มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นไปได้ ก็เลยว่าอยากจะคว้าความหวังวิชาหนังตะลุงนี้กับให้กับลูกสาวของพ่อครู ชื่อว่าขวัญข้าวขวัญข้าวขวัญข้าวเหรอครับโอ้เชื่อพรอน แต่ว่าก็เป็นหน้าที่เสียดายเหลือเกิน ลูกของพ่อที่เจอขวัญข้าวกำลังที่จะเป็นเจ้าดวงเด่นที่กำลังที่จะเป็น เอ่อหนังตะลุงจันแนวหน้าสุภาพสตรี ก็ล้มป่วยโดยโรคภัยธรรมชาติโรคภัยทั่วไปคือโรคโควิดโรคโควิดโอ้โรคโควิดนี่ ไม่บาปโรคโควิดนี่มันฆ่าชีวิตคนหนึ่งหลายคนรัฐบาลก็ตุกๆรัฐบาลก็พยายามจะหาวัคซีนเพื่อจะป้องกันในที่สุดก็ เอ่อลูกของคุณครูนี่ก็ได้จากไป เพราะเชื้อโรคนั่น เกิดหน่อยอกหน่อยใจว่าชีวิตนี้จะไม่มีใครที่จะสืบทอดและจะละเลิกการที่จะเป็นครูนั่งจะเป็นวิชานั่งแล้ว กลับไปเถอะลูกไว้ ไอรินโธ่ลูก พ่อครูด้วยความโปรดสงสารหนูเถิด ไอรินนี่จะตั้งโนบมโนปฏิฐานแล้วว่าจะศึกษาวิชานี้จะสืบทอดจากคุณครูอนันต์ไปให้ได้ไม่มีอะไรที่จะสอนแหละลูกไปเถอะลูก พ่อครู ด้วยความสงสารเถิดให้ลูกนี้จะได้ศึกษาวิชาหนังตะลุงเพื่อจะสืบทอดสืบไปอย่างยาวนานแสนนาน นะคะพ่อครูก็โทษเลยครับอย่าลืมว่าวิชาหนังตะลุงนี่มันไม่ใช่ของพ่อครูครับมันเป็นของที่ว่าอนุชนรุ่นเก่าๆก็ได้สืบทอดกันมาอย่าลืมว่าพ่อครูอันนั้นนี่เป็นเปรียบเสมือนสะพานที่จะสืบทอดระหว่างรุ่นต่อรุ่นวิชาหนังตะลุงเหมือนอย่างครูศิลปินแห่งชาติในจังหวัดสงขลาคือครูครูกันทองล้อครูชินธรรมโคตและครูนครินทร์ตลอดถึงครูอิมเทงพวนเนียงนั่นฐานเปรียบเสมือนสะพานเนี่ยจะสืบทอดระหว่างรุ่นต่อรุ่นสืบทอดวิชาหนังตะลุงเพราะฉะนั้นครูขอโทษเลยครับครูอันนั้นกับตัวมีความรู้ความสามารถชีวิตรุ่นนี้เลยพยายามสืบทอดลูกศิษย์เพื่อจะสืบทอดวิชาหนังตะลุงไว้สืบนั่นเท่านั้นนะครับตัวทำหน้าที่เป็นสะพานนะครับอย่างน้อยที่สุดลูกไอ้น้องไอรินจะเป็นสะพานจะสืบทอดไปรุ่นหลังเรา นั่นในวันเมืองมีความคิดอย่างนั้นเราเปรียบเสมือนสะพานสืบทอดวัฒนธรรมนั่นแหละครับ ได้โปรดเถิดครับครูอนันต์ ถ้าปนั้นก็ ที่ ได้ตั้งมโนปฏิฐานเอาไว้จะขอกลับคำ ถ้าอย่างนั้นก็ พอครูยินดีที่จะรับลูกไอรินเป็นลูกศิษย์จะสืบทอดวิชาหนังตะลุงมันยังในฟันเมืองมันยังลูกไอรินพูดว่า พอ อันนั้นเปรียบเสมือนสะพานสืบทอดสืบทอดวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นใช่ที่ขอบพระคุณ พ่อครูเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวดิฉันได้จับ ขันหมากหมากพลูเบอร์มาจะถวายเป็นศิษย์ของ ครูอนันต์แล้วนี่รับขันหมากด้วยเถิดจ้าบุตรตูเลือกรับขันหมาก อนันต์เจ้าแล้วไหนนั่ง แล้ว มองดูสิ ตกลงรับเป็นศิษย์คนนี้ อนันต์เจ้าแล้วไหนนั่งแล้วพี่นิดมองดูสิทธิ์เป็น ปลาหน้าหรือน้ำตาไหล มาอ่อนวอนแล้วก็เป็นศิษย์ เข้าจิตใจมองกันไกลจะปลุกวัง นี่กับนั่งไอลิน รับกันมากแล้วศิษย์หมอไปแล้ว ไม่ควักตัว มือลูบัวแล้วนั่งผู้เต้า ลูกนาควาวตาวิน จะรับลูกแล้วเป็นศิษย์นะลูกไอลิน เลือดสิ้นละปินแล้วร่างกาย มันพลังพลู ฮะ โอ้ ก ผมจะขอควักตัวกับครูกันเลยครับ ครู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 ไรล่ะ โอ้อีกควักตัวกับ ครูอานันต์กันว่าจะมาฝึกวิชานั่งตะลุงกัน ทีนี้รู้สึกว่าคุณนี่น่าจะเป็นคนใกล้ชิดของท่านครูอานันต์ นะนั่นกูก็เป็นนางเยยเหมือนกันเลยมึงเชิบเรือเขาเรียกว่า สโมปรันสโม อิสลามโอ้ถ้าเป็นนั่งอิสลามก็เล่นมันก็นั่งบังเต็งที่ยาลาไม่ไม่ไม่ เล่นเหมือนกับหนังบางคนไทยแบบนี้นั่งเล่นเหมือนกับหนังหมิงเล่นเหมือนกับหนังรุงวิทักษ์สกุลทองนี่เลยอ๋อเล่นภาษานี้ เออแต่ถึงมึงอีอีอันหนังก็กันนะชื่อควันควันเมืองกับโอ้หนังควันเมืองโซซาโบตะปะดัน ถึงครูช่วยสอนวิชาหนังนิดแต่กับ ได้แต่ปะนั้นอีสานที่แต่นั้นมึงจำมันนั่น หรือไปเอาสมุดดินสอมาเขียนก็ <laughs> กูจำมันได้แต่ว่าใจไอ้เขียนเปล่าแต่ไม่เคยขึ้นโรงเรียนหรือเคยขึ้นเหมือนกัน เตรียมจบจบมาวิทยาลัยระดับไหนเลย โอ้โหไม่จบที่กู ไอ้ไอ้เดี๋ยวนี้ก็ต้องศึกษา การศึกษาเป็นหลักแต่มึงจบปหกไม่จบที่แล้วถึงออกเตรียมชั้นได้ออกเตรียมชั้นปสี่ ออกเตรียมชั้นปสี่เหรอ พันปลือจะใช่แต่ได้ออกเลยจบก่อนไม่ใช่จบเลย คือว่าว่าวันนั้นครูภาษาไทย ครูครูภาษาไทยถึงแกเข้ามาสอนมันเนี่ย สอนบนจีบนด้านดำว่า ตัวนั้นเขียนอย่างนั้นตัวนี้ก็เขียนอย่างนี้พอสอนเสร็จก็พอตอนเย็นนั้นแกจะว่าสอบให้การบ้านนะโอ้ครูนั่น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 ครูมักจะให้เด็กไปให้การบ้านไปทำที่โรงเรียนเออทำที่บ้านนั่น เลยถึงวันมึงทำไมในการบ้านทับ แกกูเขียนก่อไก่ถึงหอนอกก็กูเขียนก่อไก่หน้าดานก่อไก่หน้าดานเขียนเขียนก็เหนื่อยอย่างไรจนไปถึงโดเด็ก มาถึงมึงเขียนจน ไม่ละโดเด็กกูเขียนแต่ที่กูเขียนหน้าดานทั้งตัวละละตัวจะกูเขียนตัวดอตัวเดียวเต็มหน้าดานไปถึงส่งคุณครูครูยิงออกได้ควันเมืองตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาโรงเรียนเฉยๆเลยแกหาว่ากูเนี่ยประชดครูประโยชน์ปันเปลือกูหาว่ากูเป็นโดย้อยเรื่องนะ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  ฮะในมึงลงซาซาจิตเล่นนั่งในกูยังอีเลนกูเป็นโรคจิตมึงอ่าได้เหมือนกันแต่มันนั่นเด็กๆโน่นพวกไปเป็นบีที่แบบนั้นเออเอาลงมาที่ แต่บางรังยังมีเหลือท่านี้แต่บางรังทางนี้เหลือท่านี้หนึ่งโอ้นาน เออเสี่ยมชาววัดเสียงเดียวเก้าโมงเลยกู ฮะดูดูปปครูปฏิวัติอย่างไรเนี่ยมึงคอยเล่คอยเล่ก็กูอย่างอย่างอย่างชุดท้ายก็กูไปเล่พอครูที่เขากำลังสอนน้องไอรินกูเชื่อเหลือเกินว่าต่อไปไอ้น้องไอรินต้องเป็นนางสุภาพสตรีดังยิ่งชื่อเสียงโด่งดังห้ามามาข้าวมาสู่ราชภัฏสงขลาอย่างนี้นะกูให้กำลังใจน้องไอรินมาไปนั่นเออกูให้กำลังใจเจ้าไปนั่น แล้วสาวไอรินยินดี แล้วเมื่อกับได้แก้ว แล้วสาวไอรินยินดีเมื่อได้แก่เป็นบุญแล้วครู ที่รัก ครูท่านไม่ปรักใส บ่น้ำตาไหลไหลลื่นตื่น ตื่นตันใจและตัดอะไร สมปรารถนามาชานาน อยู่บ้านครูแล้วหัดนั่งแล้วสมดังจิตครูสอนศิษย์แล้วละไกล ยายเออเหมือนดังลาน ศึกษาจนคนความมานานนานเลยนั่งอยู่บ้านครูอันนั้น แล้วมันฝึกฝน